สวัสดีครับ สวัสดี ชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ ซีอาวี ทำคันอื่นอยู่ เพิ่งได้มาทำกันนี้แหละ <laughs> กำลังประกอบเครื่องด้วยครับ เครื่อง Avanza จะมาดูตัวนี้กันนะครับ ก็รื้อมาดูแล้วนะฮะ สรุปก็ออกซิเจนเซนเซอร์เสียนะครับ ตัวนี้ตอนเครื่องเย็นนะครับ HO 2S นะครับ หรือ HO2 นะครับ เซนเซอร์ ตอนนี้ค่า 1.5 นะครับ ค่ามันเยอะมากนะครับ ตอนที่ ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ เครื่องเย็นๆนี่จะอยู่ 3 โวลต์กว่าเลยนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ มันก็เลยต้องใช้เวลานะครับในการเช็คว่า ให้ชัวร์เลยนะครับว่ามันเสียจริงหรือเปล่า แล้วก็ได้ทำการไปตรวจเช็คใต้ท้องรถดูแล้วนะครับ ว่าปลั๊กมันเป็นอะไรไหมก็ปกติดีนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ข้างในก็น่าจะหมดสภาพนะครับ ตามอายุการใช้งานก็เป็นของเดิมๆอยู่นะครับ ไฟก็ยังโชว์อยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวจะเอาเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ มีอยู่ในบ้านนี่แหละ แต่คนละรุ่นนะ คนละรุ่นคนละยี่ห้อ <coughs> ยี่ห้อเดียวกันแต่คนละรุ่นเลยครับ เป็นรุ่นใหม่กว่าเยอะเลย นะครับ เดี๋ยวมาลองใส่ดูว่าหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าสองอันนั้นมันต่างกันยังไงนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวดับเครื่องกันนะครับ เรารู้ปัญหาแล้ว นะครับ เปิดไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเครื่องสแกนมันตัดนะครับ ไม่อยากให้เครื่องสแกนมันตัด มันโชว์ก็ปล่อยให้มันโชว์ครับ เดี๋ยวลบโค้ดได้ ตัวนี้นะครับ ที่ผมจะเอาไปใส่แทน ถ้าคนที่ทำรถก็จะรู้นะว่าของอะไร <laughs> นะครับ กับ CRV รุ่นเก่านะ นี่ครับ CRV ตัวนี้นะครับ รุ่นเก่านะครับ เครื่อง B20 นะฮะ รถเดิมๆนะครับผม เดิมยันแม็ก เนี่ยจะเอาตัวนี้ใส่แทนนะครับ ของอะไรเอ่ยแวง Honda Jazz ครับ มือดำปีเลย <laughs> อันนี้ของ Honda Jazz นะครับ ของที่ เสีย คือค่าไม่ได้ คือการทำงานไม่ได้ตามค่ากำหนดของ Honda Jazz นะครับ แต่ก็อาจจะมาดีกับรถสภาพปีอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ใช่ไหม มันมีนะต้องลอง ต้องลอง มันมีนะต้องลองครับ อันนี้ผมพับไว้นะครับ หลายทบหน่อย สงสัยจะอึดอัดแย่เลยเนี่ย 3 ทบ <laughs> ถ้าทางจะอึดอัด <laughs> เดี๋ยวเอาไปลองนะครับ มันยาวเกิน ไปลอง พาพี่น้องไปดูด้วย แล้วก็ลืมไฟฉายนะครับ มันจะร้อนนะฮะ ถ้อยเสีย ก็ต้องเอาผ้ากันไว้นะครับ แล้วก็เอา3ขา ค้ำใต้ท้อง โอ้ย กากแท้ อุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย ครับ ทำไว้ก่อน นี่นะครับ ของเขาจะอยู่ตรงนี้ โอ้ย สุดยอด เนี่ยครับ มีตัวเดียวนะ ตัวเนี้ยผมถอดออกมาปั่นแล้วก็เช็คดูแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ใช้ไม่ได้ครับ เนี่ยครับ เวลาจะเปลี่ยนทั้งทีนี่มันต้องเช็คให้รู้ให้ดีก่อนนะครับ ว่ามันเสียจริงๆนะครับ มันต้องใช้เวลาแล้วก็เสียเวลานะครับ แต่ทำไงได้ครับ ของบางทีถ้ามันมีในอู่แล้วสลับลองมันง่ายๆนะครับ แต่ของมันไม่มีนะครับ บางทีกว่าจะหาเจอก็จำไม่ได้นะครับ ว่าไปเก็บไว้ตรงไหน แล้วก็ บางทีมันต่างรุ่นมันก็ใช้กันไม่ได้นะครับ ผมเคยอย่างถ้าเป็นพวก Vios ก็เหมือนกันเนาะ Vios นี่เราก็ หาซื้อเซียงกงก็ได้ครับ มันเส้นสั้นกว่ามันก็ถึงนะ ไม่ใช่ว่าไม่ถึง พวก Vios 08 2010 หรือว่าตัวเก่าก็ตัวเก่ากับตัว รุ่นแรกกับรุ่น2มันจะไม่เหมือนกันนะ มันจะคนละบล็อกเลย ถ้าเป็นรุ่น2ตัวพวก 2010 08 2010 อะไรประมาณนี้2010 มันจะใช้ได้นะครับ มันจะสั้นนะ เส้นมันสั้นก็จริงแต่ เราก็ ดึงไอ้ตัวล็อกที่มันล็อกกับตัวเครื่องอ่ะปลั๊กหัวสายที่มันอยู่กับตัวเครื่อง แล้วก็ปล่อยออก แล้วก็ดึงลงไปเลยครับ มันก็เยอะ มันก็ถึงนะครับ แล้วก็พอใส่แล้วมันก็หย่อน แต่ของเดิมมันจะยาวนะครับ Vios ใครใช้ Vios ก็อาการจะคล้ายๆอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวก็หอบ เดี๋ยวก็สะดุ้ง เดี๋ยวก็สะอึก บางวันก็เป็นบางวันก็ไม่เป็น นะครับผม นี่ถอดมาแล้ว นี่เลย หน้าตาก็จะคนละแบบกับ ของ Honda Jazz เลยนะ เอาไปไว้ไหนนี่ ของ Honda Jazz ก็หน้าตาอย่างนี้ เนี่ย ของเดิมก็อย่างนี้ เอาอยู่ไหนเนาะ ของ Honda Jazz ก็อย่างนี้ นี่ เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับเพราะว่า เพิ่งหาเจอนะครับเนี่ยก็เดินหาแบบก็เรียกว่ามันมีของ Honda อยู่ในบ้านเนาะก็เลย เอามาให้มาลองดูนะถ้าไม่เกิน1โวลต์นะครับก็ใช้ได้ นะฮะส่วนมากก็จะอยู่ประมาณ 0.7 0.5 0 ประมาณนี้ครับมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงตามอุณหภูมิครับ ถ้าตัวนี้มันใช้ได้ แล้วเราไปลองวิ่งดูให้มันร้อนๆเลยนะ แต่คันนี้คงไม่ต้องแล้วเพราะว่าอยู่เฉยๆมันก็จะเป็นเลยนะครับถ้ามันไม่ได้ เบอร์22นะครับขัด ก็ล็อกสาย แต่เดี๋ยวสักครู่แล้วกันนะครับแป๊บหนึ่ง ไม่ถนัดเลย อ๋อ นี่ เสร็จแล้ว ก็ล็อกยึดเรียบร้อยนะครับ ลองดูก่อนนะครับ ถ้ามันได้ก็ไม่ต้องแกะแล้วครับถ้าไม่ได้ก็แกะคือเก่า <laughs> ก็แกะเหมือนเดิม ทีเดียวเลยลองเข้าไป ตัวนี้เป็นท่อแคทนะครับ แต่ปกติถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะมีแคท2ออกซิเจน2ตัวนะครับตัวหน้าก็จะเป็น AF เลยนะฮะตัวหลังก็จะเป็น HO2 นะครับเป็นตัวที่2อยู่ด้านหลังนะฮะแต่ รุ่นนี้ไม่มีครับมีตัวเดียว มีแค่ตัวเดียวครับรถรุ่นเก่ามีแค่ตัวเดียว เนี่ยครับ เดี๋ยวลองดูกันเลย ว่าจะมูหรือจะนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอดนะฮะ เพื่อเป็น ทางเลือกอีกหนึ่งทางครับสำหรับรถรุ่นเก่าๆนะครับ อันนี้เป็นของที่ ค่ามาตรฐานของแจ๊ส ไม่ได้นะครับเราไฟเด้งไอตัวเนี้ยผมจำได้อยู่ นะครับแต่ผมก็เก็บไว้เก็บเอาปลั๊กมันนะครับเผื่อได้ตัดต่อนะครับ แต่ลองมาใช้กับคันนี้ดูนะว่าจะใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับสักครู่ เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนรถเหมือนเดิม ก็มาอยู่ข้างบนรถอีกแล้วเหมือนเดิม ปิดประตูก่อนไฟเลี้ยวมันกระพริบ ตอนนี้ ค่ามันก็จะอยู่ที่ 3.9 นะครับเพราะว่าเราดึงปลั๊กออกกระทันหันนะครับเดี๋ยวจะกลับไป ลบโค้ดก่อนนะ ตบโค้ดก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ดูโค้ดให้ดูก่อนนะครับ ปกติมันมีปากกานะครับ ปากกาหายไปนานแล้ว เลยต้องใช้เล็บจิ้มนะครับ เคลียร์ โอเคนะครับ แล้วเราก็กลับไปดูโค้ดใหม่นะครับ นี่ครับ ไม่มีโค้ดนะครับ เดี๋ยวจะ สตาร์ทดู ปึ๊บ นี่ เอาทั้งหมดเลย ตอนนี้ ถ้ายังไม่สตาร์ทตอนนี้ก็อยู่ที่ 3.8 นะ ใช่ไหมหนอ เดี๋ยวเราสตาร์ทดูนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์มันยังเย็นอยู่นะครับ พอเราใส่เข้าไปเดี๋ยวต้องรอให้มันร้อนนะครับ มันก็จะเร่งไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้รอบพันกว่านะครับ อุณหภูมิน้ำก็ 78 นะครับ เวลาเราเช็คอุปกรณ์อะไรต้องให้ อยู่ในช่วงอุณหภูมิการใช้งานนะ อันนี้ลงแล้วนะครับเนี่ย นี่ลงแล้วนะครับ ตอนของเดิมมันจะอยู่ 3 โวลต์กว่า แล้วก็ลงมา 1.6 นะครับ 1.6 1.5 แล้วมันก็จะเดดขึ้นไป แล้วก็ไฟก็จะเด้งเลยนะครับ เครื่องก็จะเดินเบารอบไม่ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องรอให้ เซ็นเซอร์ร้อนก่อนนะครับ นี่ครับ เวลามันร้อนมันก็จะสลับกันไปอย่างเงี้ยครับ ต่ำเกือบ0แล้วก็ 2.2 แล้วก็ขึ้น บางทีก็ขึ้น 1 โวลต์นะครับ แต่ น่าจะได้นะครับตัวเนี้ย ต้องวิจัยอีกสักพรุ่งนี้อีกวันนึงครับ เอาให้ชัวร์ครับ ถ้าได้นี่ก็คือ ลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะครับ สบายสบายครับ เรียกช่วงทดสอบ แล้วก็ปล่อยให้รอบเดินเบานะ เดินเบาก็จะ นิ่งนะครับนิ่ง แต่มันจะสั่นเรื่อง ยางแท่นเครื่องครับรถมันเก่าแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเราเปิดไฟหน้าดูนะ เปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูการชาร์จไฟนะครับว่า ชาร์จไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เปิดแอร์ เปิดไฟหน้าแล้วนะ นี่นะ 13.2 7.8 มันก็จะวิ่งอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็เร่งขึ้นสักนิดนึง สมมุติว่ารถเรากำลังวิ่งอยู่ 1,500 รอบ เนี่ย ก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับ 3.8.7 นะฮะ ถ้ารอบเดินเบาเปิดอุปกรณ์ก็อย่าให้ต่ำกว่า 13.5 นะครับ เกณฑ์นี้ก็ถือว่าปกติเลยนะครับ ใช้ได้ คันนี้ก็สายกาวนี่ก็เพิ่มเข้าตัวเครื่องไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ กันเหนียวกันเหนียว เพราะว่าของสายกาวเดิมก็เริ่มจะหมดอายุนะฮะ สายกาว กาวตัวถังนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับรถยนต์นะครับ พอเวลาเราใช้งานไปเป็น สิบสิบปีหลายสิบปีมันจะเสื่อมสภาพนะครับ ต่อให้เส้นใหญ่ๆก็จริงนะครับ <coughs> มันจะเสื่อมตรงหัวจุดต่อเนี่ยนะครับ หัวมันนะครับ หางปลา นี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ การชาร์จไฟนะครับ แล้วมีอะไรอีกล่ะ อันนี้ก็ AC on นะครับ AC cut ก็ on นะครับ AC cut ก็คือหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ AC switch นี่คือสวิตช์ที่เราเปิดเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับเนี่ย AC switch นะ AC cut นี่ก็เป็นชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ อันนี้ starter switch นี่ก็คือ สวิตช์กุญแจตอนที่เราบิดสตาร์ทนะครับ มันจะขึ้นเป็น on นะ แต่อันนี้เราสตาร์ทเครื่องติดแล้วนะครับ มีอะไรดูอีก หนึ่งหน้าปึ๊บ มันจะขึ้นขึ้นลงลงหน่อยครับ อันนี้ตำแหน่ง PSP นี่เกียร์ parking นะครับ เกียร์จอดนะครับ IAC valve นะครับ IAC Common Commando โอ้เนี่ย <laughs> อ่านไม่ค่อยถูกแล้วครับผม อ่านผิดอ่านถูก นี่อันนี้เป็นระยะเวลา การยกหัวฉีดนะครับ เป็น millisec นะครับ MS Spark Advance นะครับ เกี่ยวกับการจุดระเบิดนะฮะ เนี่ยตัวนี้ knock sensor นะครับ ข้างเสื้อสูบนะครับ ตัวนี้ MIL MIL นี่คือไฟรูปเครื่องนะครับ ไฟโชว์รูปเครื่อง ไฟ check engine นะครับ MIL เนี่ยคือไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ main relay นะครับ หลักๆก็จะมีแค่นี้นะ เครื่องสำหรับเครื่องสแกนตัวนี้นะครับที่ หาตัวในกล่องแล้วอ่านจับได้เจอนะครับ ตัวนี้เป็น TP sensor จะเป็นเปอร์เซ็นต์ลิ้นเร่งนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เราเหยียบคันเร่งนั่นแหละ ตอนนี้อยู่ที่ 2 นะครับ Map Sensor นะครับ ก็คือหรือว่า Air 4 นะครับ Map Sensor หรือ Air 4 นะฮะ Map Sensor ตัวนี้จะเป็นเขาเรียก อ่านค่าอากาศแบบ สูญญากาศนะครับ ฝังอยู่ในท่อไอดีนะครับ ไม่ได้ฝังอยู่ที่ กรองอากาศนะ ตัวนี้จะฝังอยู่ที่ท่อรั่วไอดีนะครับ เพราะ รถเครื่องยนต์เบนซินรุ่นนี้ หรือว่าโตโยต้ารุ่นเก่าก็จะฝังอยู่หลังลิ้นเร่งนะครับ สักครู่นะครับผม ต่อครับ ตอนนี้ ค่า SO2 sensor นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตามการส่วนผสมนะครับ ตัวแต่เซนเซอร์แต่ละตัวนะครับ แล้วก็อุณหภูมิน้ำนะฮะ พวกอุณหภูมิน้ำนะครับผม Engine Coolant นะครับ Temperature นะครับ หรือว่า ECT sensor นะครับ 84 นะครับ เครื่องระดับนี้อายุขนาดนี้ 84 องศาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติเลยนะครับ ถ้าเร่งถ้าอากาศร้อนๆนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 92 เนาะ เครื่องเบนซินจะร้อนง่ายเลยนะครับ ถ้าเราใช้งานแล้วไม่เกิน 90 นะครับผมว่ามันยิ่งดีเลยนะ แต่ยืนพื้นก็อยู่ประมาณนี้ครับ 84 85 แต่ถ้าอากาศร้อนๆหน่อยก็จะขึ้นประมาณ 90 92 ประมาณนี้ ถ้าเกิดขึ้นประมาณ 96 ก็แล้วแต่บางรุ่นนะครับ บางยี่ห้อนี่รถพวกเครื่องเล็กๆก็จริงแต่บางที 96 นะครับพัดลมทำงานนะครับอย่างโตต้าก็ 96 ทำงานนะครับ พัดลมไฟฟ้าเริ่มทำงานนะครับ ก็ตอนนี้แอร์ก็ยังเปิดอยู่นะครับนี่ ไฟหน้าก็ยังเปิดอยู่นะครับ รอบเครื่องก็ยังปกติอยู่เลยนะครับนี่ ถ้าส่วนผสมการ จ่ายน้ำมันการจุดระเบิดไม่ได้นะครับ เครื่องก็จะสั่นนะ เครื่องก็จะสั่นสะท้านนะครับ บางคนก็คิดว่า พวกยางแน่นเครื่องอะไรพวกนี้มีปัญหา แต่ต้องฟังสังเกตเครื่องดีๆนะครับว่าการสั่นของเครื่องเนี่ยมันสั่นเพราะว่า สั่น แล้วตัวเครื่องมันทำงานสมบูรณ์ไหมบางทีมันจะมีแบบเหมือนกับสะดุดสะดุดหน่อยนะ บางเคสนะ ทีเราก็ต้องมาเช็คอย่างนี้แหละครับมันต้องอาศัยแบบระยะเวลาในการตรวจเช็คนะครับ ถ้าเกิดว่าถามว่ามันเป็นอะไรช่างรู้ไหมเป็นอะไรครับผมตอบไม่ได้หรอกครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครไม่มีใครตอบหรอก แล้วก็ไม่มีใครตอบได้หรอกครับ อย่าง ขนาดปรมาจารย์นี่เขายังบอกว่างั้นหลังไมค์ครับหลังไมค์ <laughs> นะหลังไมค์ครับหลังไมค์ ทุกสิ่งอย่างนะครับ ถ้าเป็นอาการเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆก็อาจจะพอตอบได้นะครับปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้แต่ทุกวันนี้ผมตัวร้อน ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือว่าจะไข้หวัดใหญ่หรือว่าไข้เลือดออกหรือว่าจะเป็นโควิดอะไรประมาณนี้ <laughs> ทุกวันนี้ครับโอ้แค่เป็นไข้นี่ ก็หลอนแล้วนะแค่ไข้ขึ้นเนี่ย รถยนต์ก็เหมือนกันนะครับ แค่เครื่องสั่นเนี่ยหลายสาเหตุก็ได้นะครับ กำลังอัดตกหัวเทียนไม่ดี หัวฉีดไม่ดี นะครับ ถ้าเป็นสายพานก็อาจ พวกเซ็นเซอร์การอ่าน เซ็นเซอร์การอ่านพวก ค่าพวกอะไรนะกระบอกสูบพวกข้อเหวี่ยงทำงานผิดพลาด knock sensor เสีย knock sensor อ่านค่าไม่ได้ก็สั่นครับ นะฮะเสีย ออกซิเจนเซนเซอร์ทำงานไม่ได้ตามมาตรฐาน ไม่ตามเกินค่ากำหนดก็สั่นครับ เนี่ยแค่เครื่องสั่นเนี่ยอาการเครื่องสั่นเครื่องวูบเครื่องสะดุด ตัวลิ้นปี่ผีเสื้ออุดตันตัวควบคุมรอบเดินเบาเริ่มตันแล้วก็สั่นครับ นะฮะเครื่องรอบต่ำลง ระบบน้ำมีปัญหาความร้อนเริ่มขึ้นก็มีสะอึกบ้างก็สั่นเหมือนกัน เนี่ยครับอาการเครื่องสั่นมันก็ไปเรื่อยนะครับหลายสาเหตุนะครับ ไม่ใช่ว่า ผมจะจับ อาการได้ทุกอย่างนะครับบางทีก็พาผมหลงทางไปเยอะเหมือนกันนะ บอกตรงนะครับว่ามันก็หลงทางไปเยอะเลยนะว่าอาการแต่ละอย่างเนี่ยก็ต้องมานั่ง คิด วิเคราะห์ สังเกตมันนะครับว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ผมเชื่อเลยครับว่ากว่าจะ พี่ช่างทุกคนนี่กว่าจะหาปัญหาเจอเนี่ยก็เอาเรื่อง อยู่เหมือนกันนะครับ แต่บางคนก็เอาแบบง่ายๆก็โทรถามครับ <laughs> โทรถามแต่มันก็ตอบอะไรไม่ได้หมดหรอกครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าไม่อยากบอกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนาะเราไม่ได้อยู่หน้างานนะครับพอเราไม่ได้อยู่หน้ารถไม่ได้อยู่กับ หน้างานอ่ะเราก็ไม่ทราบหรอกครับว่าเป็นอะไร รถยนต์เนี่ยสมัยนี้รถรุ่นใหม่ๆอะไรอะไรก็ต้องเสียบเครื่องสแกนนะครับ แล้วก็ เครื่องสแกนนี่ใช้หลายปีก็จริงแต่บางทีมันเวอร์ชั่นมันไม่ทันสมัยนะครับ อัพเวอร์ชั่นตัวใหม่เข้าไปไฟล์ก็เต็มนะครับบางที อุปกรณ์ option ของตัวรถวิธีการ learning วิธีการ calibrate หรือว่าล้างระบบต่างๆเนี่ย มันเยอะขึ้นนะครับความจุก็เยอะขึ้นเครื่องสแกนตัวรุ่นเก่าๆมันก็รับไม่ไหวนะครับมันรับไม่ได้ทำไงล่ะ ก็ต้องซื้อเครื่องใหม่ครับ อย่างคนที่ใช้โน้ตบุ๊ก ในการสแกนนะครับก็ต้องซื้อตัว ตัวกลางนะครับตัวอ่านสัญญาณนะครับ ก็ถ้าซื้อเฉพาะยี่ห้อแล้ว อ่านได้ลึกเลยนะก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ โน้ตบุ๊กตัวไม่กี่ตังค์นะครับโน้ตบุ๊กตัวไม่กี่ตังค์ แต่ตัวอ่านสัญญาณนะครับแต่ละยี่ห้อนะครับถ้าเขาซื้อแยกยี่ห้อเนี่ยจะแพงมากเลยนะครับ เราบางทีก็ไม่ใช่ของแท้ด้วยอาจจะเป็นของ master แบบก๊อปนะครับกับ OEM อะไรเงี้ย นะครับ แต่ผมก็ใช้ซื้อเอานะครับซื้อเอาก็ซื้อหลายหลายตัวหลายยี่ห้อนะครับผมก็ใช้หมดนะ ผมไม่ได้มีเครื่องเดียวนะครับมีหลายหลายตัวขึ้นอยู่กับว่าผมจะเอามาใช้หรือไม่เอามาใช้แค่นั้นนะครับ ใครจะว่าผมเวอร์นะครับ ผมก็ไม่เคยตอบโต้นะฮะเพราะว่ามันก็เป็นความรู้เป็นประโยชน์กับตัวผมเองนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการ ตรวจเช็คนะฮะแล้วก็สามารถ วิเคราะห์งานได้ลูกค้า เชื่อถือได้นะครับว่า ตัวนี้เสียนะครับตัวนี้มีปัญหานะครับ แล้วก็อะไหล่ที่มีไว้ลองก็มีนะครับผมก็เก็บเอาไว้ลองก็หลายอย่างเต็มบ้านหมดแล้วครับข้างบนนะ ครับพวกเซ็นเซอร์ต่างๆอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเกือบหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับผมมีเก็บไว้ลองนะครับผมไม่ได้ขาย นะฮะผมเก็บเอาไว้ลองทุกอย่างมันต้องลงทุนนะครับ มันต้องลงทุนทั้งนั้นเลยครับ นะฮะกว่าจะรู้ว่ามันเป็นอะไรอะไรเสียเนี่ยครับผมมันต้องลงทุนนะครับ เวลาเราเช็ค ผมก็ไม่ได้คิดค่าแรงอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าลูกค้าที่เคยมาซ่อมเขาก็จะรู้ดีนะครับ ไม่งั้นก็ ผมไม่มีงาน ทุกวันนี้หรอกครับ คำพูดเรานะครับมันต้องคำพูดเป็นนายตัวเองนะครับผมจะดีจะชั่วก็คำพูดเราเนี่ยครับ นะฮะ ผมก็ไม่อยากจะไปก้าวก่ายกับ คนอื่นนะครับ เราอยู่ของเราเรา วิเคราะห์งานของเราเองก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะฮะคนเก่งๆกว่าผมก็มีเยอะนะครับ คนที่เขาเก่งกว่าผมผมยอมรับเลยนะครับเขามีเยอะมาก วัยรุ่นทุกวันนี้ก็เก่งกว่าผมเยอะแยะมันทำรถแข่งได้อะไรได้นะครับแข่งกันไปได้ถ้วย เปิดร้านจูนรถอะไรได้อันนี้ก็ดีเลยนะครับผมก็ชอบนะครับผมชอบแล้วคนรุ่นใหม่ๆนะ ผมไม่ได้ไปอคติกับเด็กๆนะครับผมยิ่งเอ้ยยิ่งชอบเว้ยพวกนี้มันสุดยอดเลยเว้ย โอ้โหคนรุ่นหลังๆนี่มาแบบถ้าใจรักเนี่ยมันได้หมดแล้วครับ ใจรักเราทำได้แล้วมีชื่อเสียงก็ดีนะครับผมก็ยินดีสนับสนุนกับบรรดาอู่รถซิ่งนะครับ ที่ทำแล้วมีชื่อเสียงนะครับหลายหลายอู่นะครับ ผมก็ ดูทุกอู่แล้วครับ ชอบดูครับผมชอบดูแต่ผมไม่ชอบแต่งนะ <laughs> เราอายุขนาดนี้ครับแล้วอีกอย่างเราก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี้มาแบบว่า ในสนามมาอะไรขนาดนั้นนะครับแค่ได้รู้จักได้สัมผัสแล้วเราก็มันไม่ใช่ทางแล้วก็เลย คิดว่าเราทำรถ standard ดีกว่าครับอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดนี่ผมก็รอให้ไฟมันโชว์นะครับ แล้วก็กลับมาดูว่ายังไงครับ ก็ประมาณนี้เหมือนเดิมครับ สรุปว่าน่าจะใช้ได้นะ เดี๋ยวต้องเอารถไปวิ่งดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะไม่วิ่งนะครับ ผมก็จะไปวิ่ง หรือไม่งั้นก็จะให้ลูกค้ามาเอารถไปเลยนะครับ ให้แกไปลองใช้ก่อนนะครับ นะฮะใช้ก่อนนะครับ ถูกใจก็จ่ายตังค์ <laughs> ไม่เอาดีกว่า จ่ายตังค์ก่อน ถ้าไม่ถูกใจก็เอามาทำใหม่ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะฮะ เดี๋ยวจะไปหาน้ำชากินนะครับ เดี๋ยวจะไปหาน้ำชากินแล้ว ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากๆทุกท่านนะฮะวันนี้คลิปอาจจะนานหน่อยนะครับ ก็ฟังกันพูดไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ ถ้าอยากจะให้เร็วก็ลูดลูดปื๊ดลูดปื๊ดนะครับ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะครับ ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม เป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ มีความรู้นะฮะไม่มากก็น้อยครับ เข้าใจไม่เข้าใจก็ดูๆไปเถอะครับ นะฮะไอตัวเลขพวกเนี้ย นะครับผมถ้าใครลูกค้ามาก็ผมก็จะบอกให้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ตัวต่อตัวเลยนะครับ ตัวต่อตัวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะครับ ไม่ได้ท้าตีท้าต่อยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ